มาครับผม มาดูบรรยากาศบ้านนอกแล้วครับ น้ำท่วมทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม น้ำท่วมนาแล้วครับ อยู่เพชรบูรณ์นะครับผม อยู่ในตัวเมืองนะครับ นี่ น้ำท่วมนาข้าวเขาแล้วครับผม น้ำท่วมนาข้าวแล้วครับ มาครับ มาครับ หมู่บ้าน หมู่บ้านอยู่เพชรบูรณ์นะครับผม นี่ มีที่ส่วนกลาง มีที่ให้เด็กน้อยเล่นนะครับ มาแล้วครับผม มาครับผม เงียบด้วยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ งานที่จะได้เจอวันนี้ครับ ยกตู้ ยกตู้ลุยโคลนนี่นะครับผม ยกตู้ลุยโคลน ยกตู้ลุยโคลนเข้าชุดครัวแล้วครับผม ยกตู้ชุดครัวลุยโคลนนี่นะครับ ชุดครัวลุยโคลนนะครับผม มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม นี่นะครับผม จะได้เดินลุยโคลนไปนี่นะครับ ตู้เคาน์เตอร์เราไปยังไง ตู้เคาน์เตอร์ มาแล้ว มาแล้ว ถูกรางวัลที่ 1 ซื้อสักหลังครับ แต่ไม่มาซื้อนะครับ ทำอยู่ที่เจ้าของอยู่บ้านดีกว่าครับ ทำอยู่บ้านนอกเราก็ได้ครับ นี่กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่ครับผมเนี่ย นี่กำลังขึ้นโครงสร้างอยู่ครับ นี่ครับ มากับคู่ใจครับผม มากับคู่ใจผมนะครับ ใครเห็นก็บีบแตรทักทายได้นะครับผม นี่ครับ นี่นะครับผม มาแล้วมาถึงจุดหมายปลายทางปลอดภัยเรียบร้อยแล้วครับผมออกจากกรุงเทพ5 ทุ่ม มาถึง จอดนอนอยู่จุดพักรถอยู่ นางัวก็ ตี 4ครับ มาแล้วครับ <laughs> เงียบดีครับเนาะอยู่นี่ครับ
ค่ะ เป็นหมู่บ้านปิด
ครับ มาแล้วครับผมนี่ครับ เราก็จะได้ยกไปนี่ไปนี่ครับ มีอยู่2 ห้องนะครับผม2 ห้อง2 ห้อง
ไฟนะฮะเขาจะจำไฟจากข้างหน้าที่
นี่นะครับนี่ครับ หน้างานเรา หน้างานเราจะเป็นอย่างนี้ครับผม หน้างานเราจะเป็นอย่างนี้ครับ หน้างานเราจะเป็นอย่างนี้ เดินเดินเข้ามาเลยครับผม นี่นะครับ มานี่หนึ่งชุดนะครับผมอันนี้หนึ่งชุด อันนี้หนึ่งชุดนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านนอกแล้วครับผมนี่นะครับ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม มาแล้วครับนี่ บรรยากาศบ้านนอกเพชรบูรณ์นะครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับนี่ อยู่อำเภอเมืองครับผม อยู่อำเภอเมืองครับ อยู่อำเภอเมืองนะครับผม มาแล้วมาแล้วมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับผม มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับผม มาแล้วครับ เดินทางปลอดภัยนะครับผม นี่ ตอนกลับนะครับผม ใครชอบคลิปผมก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันด้วยนะครับผม นี่ครับดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศนะครับผม ฝากช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ครับทุ่งไร่ทุ่งนาตอนเช้า บรรยากาศ10 โมงครับผม บรรยากาศ 10 โมงครับ แดดกำลังอ่อนๆ แต่น้ำท่วมนาแล้วครับโอ้น้ำท่วมนา น้ำท่วมนานะครับ นี่ครับบ้านลูกค้าที่เราจะได้มาส่งงานครับ ส่งงานนี่หนึ่งห้องนะครับ นี่หนึ่งห้องที่เราจะได้ติดตั้งให้ เรายกของมาให้เขาครับ นี่ครับ แต่นี่นะครับผม น้ำ ท่วม ฝากด้วยนะครับผม ใครดูคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันด้วยครับ นู่นขึ้นเขา เขานู่น ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปก็ จะไปนู่นนะครับ จะไป ข้ามเขาไปก็ เป็นพิษโลกครับผม ข้ามเขาลูกนี้ไปก็เป็นพิษโลกแล้วครับ มาแล้วครับผม ฝากด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube นายอธิป ชินทะวันนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับผม ขอลาไปกับทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำท่วมนะครับ ขอบคุณครับผม